สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Draconem Secret เรื่อง Seeking the Flying Sword Path กระบี่เทพพิชิตฟ้า เรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปรับชมกันได้เลยค่ะ
เทพพิชิตฟ้าตอนที่หนึ่งความผิดปกติ มณฑลเจียง เมืองกวางหลิง เป็นเวลาหกปี ในที่สุดข้าก็กลับมาหลังจากออกเดินทางมานานข้ายังรู้สึกว่าบ้านเกิดของข้าดีขึ้น ระวังขอรับคุณชายน้อย หลีกไป คุณชายน้อยได้โปรดช้าลงหน่อยขอรับ คุณชายน้อยมาจากตระกูลไหนกัน ก็ไม่แปลกที่ข้าจะจำไม่ได้ เพราะตอนที่ข้าจากไปข้าอายุเพียงแค่เจ็ดหรือแปดปีเท่านั้นเอง ตอนนี้ข้าอายุสิบห้าปีแล้ว เมื่อเทียบกับตอนนั้นข้าเปลี่ยนไปมาก หลังจากออกจากบ้านไปท่องยุทธจักรข้าก็รู้ว่าตอนแรกข้าไร้เดียงสาเพียงใด ในที่สุดข้าก็กลับมาถึงบ้าน ใครหรือขอรับ ถอดลุงหลี่ข้าเอง จินยุนกลับมาบ้านแล้ว คุณชายรอง ส่งคนมาต้อนรับคุณชายรอง คุณชายรองกลับมาแล้ว คุณชายรองนี่ใช่คุณชายรอง นี่มันคุณชายรอง คุณชายรองตัวจริง คุณชายรองกลับมาแล้วจริงๆ ยุนเอ๋อ เจ้าคือยุนเอ๋อ ยุนเอ๋อกลับมาแล้ว ท่านพ่อท่านแม่ข้ากลับมาแล้ว ยุนเอ๋อ น้องรอง พี่ใหญ่ เจ้าเด็กจอมซนตัวน้อย เจ้าหายไปถึงหกปี เจ้าไม่ได้บอกว่าจะกลับมาภายในสามปีหรอกหรือ ตั้งสามปีเป็นสามปีที่ครอบครัวคอยเป็นห่วงเจ้า ท่านพี่มันเป็นความผิดของข้าทั้งหมดที่ทำให้ท่านเป็นห่วงตอนนี้ข้ากลับมาแล้ว เหอ กลิ่นอายปีศาจ มันมาจากที่ใด เนตรแห่งการรู้แจ้ง จงเปิด มาจากใครกัน พี่ใหญ่ เป็นไปได้อย่างไร มานี่เร็วน้องรอง ถ้าหากข้ากลับมาช้าอีกครึ่งปี ข้าเกรงว่าจะไม่ได้เจอพี่ใหญ่อีกแล้ว ใครกันที่กล้าทำร้ายพี่ใหญ่ของข้าอย่างโหดเหี้ยมเช่นนี้ กลางคืนบ้านฉินอัน นี่เป็นครั้งแรกที่ข้ามาบ้านพี่ใหญ่ และไม่คิดว่าต้องมาเพราะปีศาจ เฮ้อ อย่ารบกวนยามพวกนี้ดีกว่า มันน่าจะอยู่ใกล้ๆนี่ เจอแล้ว เมื่อฉินอันหลับไปกลางคืนถึงเวลาดูดกลืนพลังงานได้อีกครั้ง อีกเพียงสามเดือนเท่านั้นข้าจะหลอมรวมกับวิญญาณมนุษย์ทั้งเจ็ดและสามวิญญาณแห่งภูต เมื่อถึงเวลานั้นเป้าหมายของข้าก็จะสำเร็จ ข้าต้องอดทนเพื่อการใหญ่นี้ ทั้งถูกเจ้าพ่อค้านั่นโขกสับให้ทำงานสารพัด สั่งให้ข้าทำงานเหมือนเด็กรับใช้มากกว่าครึ่งปี เมื่อเรื่องนี้จบลงข้าจะกินคนที่รังแกข้าให้หมด ใครกัน ผนึก เกล็ดวิชาผนึกจะเป็นใคร ดูเหมือนว่าเจ้าคือปีศาจแมว ท่านผู้อาวุโสได้โปรดไว้ชีวิตข้าด้วย แม้ว่าข้าจะเป็นปีศาจแต่ข้าก็ไม่ได้ทำความชั่วอันใด ไม่ได้ทำความชั่วงั้นหรือ และทำไมร่างกายของชินอันถึงเต็มไปด้วยวิญญาณชั่วร้ายของเจ้า หากเจ้ายังทำต่อไป ข้าเกรงว่าจะหายารักษาไม่ได้และเขาจะต้องตาย ชินอันและข้ารักกันอย่างแท้จริงเช่นนั้น ข้าจะทำร้ายเขาได้อย่างไร เป็นไปได้หรือไม่ว่าเมื่อข้ากับชินอันร่วมหลับนอนพลังปีศาจของข้าได้แทรกซึมเข้าไปในร่างกายของเขา มนุษย์และปีศาจตกหลุมรักกันไม่ใช่ว่าข้าไม่เคยเห็น แต่การหลับนอนของเจ้าเหตุใดพลังธาตุหยางในร่างกายของเขาจะอ่อนแอลงถึงเพียงนี้ จนถึงตอนนี้เจ้าก็ยังโกหกและไม่ยอมพูดความจริงอีกหรือ เด็กคนนี้ดูออกถึงเพียงนี้เลยหรือ ดูเหมือนว่าข้าจะไม่สามารถซ่อนมันได้อีกต่อไป ข้าต้องรายงานนายท่านโดยเร็วที่สุด ข้าต้องหนี คิดจะหนีงั้นหรือ กระบี่เทพพิชิตฟ้าตอนที่สอง ผู้นำปีศาจชูหยง อ๊อก ถ้าหากเจ้าบอกความจริงกับข้า ข้าจะไว้ชีวิตเจ้า ข้ายอมแล้ว ข้ายอมบอกทุกอย่าง ข้าได้รับคำสั่งให้แฝงตัวมาเป็นสาวใช้ที่นี่ และคอยให้ฉินอันรับพลังปีศาจของข้าไปตลอด ผู้ใดสั่งให้เจ้าทำสิ่งนี้ เหตุใดเจ้าถึงทำสิ่งที่เลวร้ายเช่นนี้ ข้าเพียงทำตามคำสั่งของเขา และข้าก็ไม่รู้เหตุผล นายของเจ้าเป็นใครอยู่ที่ใด พาข้าไปหานายของเจ้าแล้วข้าจะปล่อยเจ้าไป อยู่ภายในเมืองกวางหลิงนี่แหละเจ้าค่ะ จงนำทางข้าไป ณ ตำหนักแห่งหนึ่งในเมืองกวางหลิง นายท่านลองชิมนี่สิ ข้าเป็นคนทำเองกับมือเลย ฮ่าฮ่า เจ้านี่งดงามไม่พอ ยังทำอาหารได้งดงามไม่แพ้กัน ฮะ พวกเจ้าออกไปก่อน เจ้าค่ะ นายท่านชู ข้าได้นำเหล็กสลักดารามามอบให้ท่าน แร่เหล็กสลักดารา เจ้าสิ่งนี้ถือได้ว่าเป็นสิ่งของต้องห้าม ใครก็ตามที่ถูกจับได้จะโดนลงโทษขั้นสูงสุด ข้าและเหล่าลูกน้องใช้เวลากว่าแปดปีเพื่อที่จะได้มาต้องสูญเสียผู้คนไปมากมาย แต่ในที่สุดเราก็นำมันมามอบให้ท่านได้ ฮ่าฮ่า ด้วยแร่เหล็กสลักดารานี้ข้าจะสามารถเพิ่มความแข็งแกร่งได้อย่างมาก นั่นใคร ชายผู้นี้สามารถผ่านเข้ามาได้โดยกับดักไม่ทำงาน แม้แต่ยามที่เฝ้าอยู่ด้านนอก ดูท่าแล้วคงไม่ดี ถ้ามีปัญหากับชายผู้นี้ ดูเหมือนเจ้าพวกนี้ก็เป็นปีศาจที่ปลอมตัวมา เจ้าหนุ่มน้อยที่แห่งนี้ได้รับการคุ้มกันเป็นอย่างดี แถมยังมีกับดักมากมาย ข้าขอถามได้หรือไม่ว่าเจ้าเป็นใคร เขาเป็นคนที่สั่งให้เจ้ามาโจมตีฉินอันใช่หรือไม่ ใช่เจ้าค่ะ กัดฟัน เหตุใดถึงต้องเป็นฉินอัน บิดาของฉินอันมีนามว่าฉินลี่หูไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะจัดการ ดังนั้นข้าจึงเลือกฉินอัน ความสัมพันธ์ของเจ้ากับฉินอันเป็นอย่างไร ข้าไม่เคยเห็นเจ้าในเมืองกวางหลิง เจ้าคิดว่าข้าไม่ได้มาจากเมืองกวางหลิงงั้นหรือ ฮ่าฮ่าฮ่า ข้าจูยงอยู่ที่เมืองกวางหลินนี้มากว่าหกสิบแปดปีแล้ว แต่ข้าไม่เคยเห็นเจ้ามาก่อน ข้าพานายท่านมาที่นี่แล้ว เช่นนั้นโปรดไว้ชีวิตของข้าด้วย อ่า นั่นสินะ แต่เจ้าน่ะไม่มีสิทธิ์มีชีวิต อ้า การรักษาสัญญากับปีศาจเป็นเรื่องโง่เขลา ถ้าข้าโง่เขลาขนาดนั้น ข้าคงตายในเงื้อมือของปีศาจหลายต่อหลายหนแล้ว ชายคนนี้คือผู้ฝึกตน หนุ่มน้อยเจ้าเองก็สังหารคนของข้าไปแล้ว เรื่องนี้ขอเลิกแล้วต่อกัน ขอปฏิเสธ ตายซะ พวกเราสังหารชายผู้นั้นซะ เฮ้อ พวกเจ้าประเมินค่าต่ำไป จงตายเสียเถอะ ช่างเป็นทักษะที่รวดเร็วจริงๆ สังหารปีศาจเหล่านั้นด้วยการเคลื่อนไหวเพียงครั้งเดียว แข็งแกร่งไม่แปลกใจเลยที่เจ้ากล้ามาคนเดียว เฮ้อ นายท่านพวกเราจะโดนไปด้วยนะขอรับ เจ้าจะต้องเสียใจที่ก้าวเท้ามาที่นี่ ลูกศรพิษเหล่านี้สร้างขึ้นเพื่อรับมือกับปรมาจารย์ตัวจริง ฮ่าฮ่าฮ่า ตายด้วยลูกศรพิษของข้าเสียเถอะ โง่เขลายิ่งนัก นี่มันอะไรกัน สำเร็จหรือไม่ สมแล้วที่เป็นปีศาจหมู เจ้ามีสมองเท่าหมูจริงๆ ตอนนี้เหลือเจ้าเพียงคนเดียว กระบี่เทพพิชิตฟ้าตอนที่สามบทสรุป เจ้าเด็กบัดซบ ข้าได้ยินมาว่าขนของหมูป่าหนามาก แต่ก็ไม่นึกเลยว่าจะสามารถป้องกันหนามพิษทั้งหมดด้วยตัวเจ้าเองน่าตกใจจริงๆ เจ้าเองก็ร้ายไม่เบาเจ้าหนุ่มน้อย ใช้พลังภายในปัดสะท้อนหนามพิษของข้าได้หมด ข้ามั่นใจเลยว่าเจ้าคงเป็นผู้ฝึกตนระดับสูงที่พลังภายในถึงขอบเขตสวรรค์ ถึงอย่างไรก็ตาม ถึงแม้เจ้าจะเป็นผู้ฝึกตนขอบเขตสวรรค์แล้วก็ตาม มันก็ไม่ได้แปลว่าเจ้าแข็งแกร่งไปกว่าข้าหรอกนะ ข้าสังหารผู้ฝึกตนมานักต่อนัก ลองลิ้มรสพลังของข้าดู เจ้าต้องการที่จะต่อสู้กับข้าด้วยความแข็งแกร่งอันน้อยนิดเช่นนั้นหรือ ข้ายอมรับว่าหนังของเจ้ามันหนา แต่สมองเจ้ามันกลวงเหมือนหมู ถ้าเช่นนั้นข้าจะให้เจ้าได้เห็นวิชากระบี่ของข้าพิรุณในสายหมอก จงดูให้เต็มตาเจ้าหมูผู้โง่เขลา อะไรกัน คนหายไปไหนแล้ว ไม่ นี่ข้าพ่ายแพ้ต่อเจ้าเด็กคนนี้งั้นหรือ เจ้าต้องการฆ่าข้าเพียงเพราะชินอันงั้นหรือ เจ้าเป็นผู้ใดกันแน่ อยากรู้งั้นหรือ เจ้าต้องการใช้ชินอันเพื่อควบคุมบิดาของเขา เจ้าคิดทำร้ายเขา เจ้าต้องตาย เหตุผลที่ข้าสังหารเจ้าเพราะข้าเป็นน้องชายของชินอัน เป็นเช่นนั้นเอง เจ้าคือฉินยุนสินะ ถึงแม้ว่าเจ้าจะสังหารข้าได้ แต่เทพวารีจะไม่ปล่อยเจ้าไป ตอนนี้เจ้าเข้าใจแล้วใช่หรือไม่ เหตุใดข้าถึงมาที่นี่ ร่องรอยที่ทิ้งไว้ที่นี่อาจเปิดเผยตัวตนของข้า ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาที่จะต่อสู้กับเทพวารี เฮิม นี่มันอะไรกัน มันคือเหล็กสลักดารางั้นหรือ ยอดเยี่ยม เหล็กสลักดาราเหล่านี้สามารถช่วยย่นระยะเวลาในการฝึกกระบี่ของข้าได้ ปีศาจตัวใหญ่นี้ได้ซ่อนของดีไว้มากมาย ปีศาจหมูตัวนี้ได้เก็บซ่อนสมบัติทองคำจำนวนมาก ผู้ฝึกตนไม่ควรยึดติดกับสมบัติทองคำเป็นอันดับหนึ่ง และความมั่งคั่งเป็นอันดับสอง แต่ข้าควรเอาสมบัติเหล่านี้มาช่วยข้าในการฝึกตนได้อย่างมาก ยังคงมีทาสจำนวนมากที่ถูกปีศาจหมูจับไว้ในตำหนักใต้ดินแห่งนี้ ที่แห่งนี้ไม่มีพวกปีศาจอีกต่อไปแล้ว ข้าขอแนะนำให้พวกเจ้าออกไปจากที่นี่โดยเร็ว หากพวกเจ้ายังต้องการมีชีวิตรอดอย่าได้กลับมาที่นี่อีก ในที่สุดพวกเราก็เป็นอิสระแล้ว ข้ารอดแล้ว ตำหนักตระกูลฉินที่พักของฉินยุน ต้องใช้เวลาสักพักกว่ากระบี่บินจะเสร็จสมบูรณ์ เมื่อเสร็จสมบูรณ์แล้วข้าก็ไม่จำเป็นต้องระวังในการดึงมันออกมาใช้จากจุดตันเถียนของข้า หากเหล็กสลักดาราเหล่านี้สามารถขัดเกลาได้ภายในสิบวัน รากฐานของกระบี่บินของข้าก็จะมั่นคงขึ้นเช่นกัน ต้องขอบคุณเหล็กสลักดาราของปีศาจหมู ทำให้เป้าหมายของข้าสำเร็จเร็วขึ้นกว่าแผนที่วางไว้ การจะสร้างกระบี่บินที่แท้จริงได้นั้น จำเป็นต้องสร้างมันด้วยพลังภายใน จากจุดตันเถียนของข้า ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องง่าย กระบี่บินเล่มนี้จะซึมซับพลังของข้าจากจุดตันเถียนตลอดเวลาทั้งกลางวันและกลางคืน แต่การที่จะหลอมมันขึ้นมาไม่ใช่เรื่องง่าย โชคดีที่กระบี่พิรุณในสายหมอกของข้าได้เร่งความเร็วในการหลอมขึ้นมาก ทั้งหมดนี้ก็เพื่อเจ้าเลยนะ เจ้ากระบี่บินของข้า กระบี่เทพพิชิตฟ้าตอนที่สี่สหายเก่า ตอนเช้าตำหนักตระกูลฉิน อากาศยามเช้าสดชื่นช่างดีจริงๆ อรุณสวัสดิ์เจ้าค่ะคุณชาย เป็นอย่างไรบ้างทุกคน อรุณสวัสดิ์ขอรับคุณชาย แล้วน้องรองอยู่ที่ไหน ตอนนี้คุณชายรองกำลังฝึกฝนกระบี่ในสนามขอรับ นานแล้วที่เราไม่ได้เห็นน้องรองฝึกฝนกระบี่ ข้าต้องลองไปดูสักหน่อย สนามฝึกศิลปะการต่อสู้ น้องรอง ว้าว อรุณสวัสดิ์น้องรอง สงบ น้องรองถึงแม้ว่าข้าจะไม่เข้าใจแต่ฝีมือกระบี่ของเจ้าก็งดงามจริงๆ ฮ่าฮ่าพี่ใหญ่อย่าแกล้งล้อข้าเล่นแบบนั้นสิขอรับ สมแล้วที่เป็นผู้มีพรสวรรค์ที่เอาชนะข้าได้ตั้งแต่อายุสิบขวบและมีชื่อเสียงตอนอายุสิบห้าปี พี่ใหญ่พอแล้วที่ท่านมาหาข้าตอนเช้าเพียงเพราะจะมาดูข้าฝึกฝนกระบี่เท่านั้นหรือขอรับ ข้าแค่อยากมาพบเจ้าตลอดหกเดือนที่ผ่านมาข้ารู้สึกเหนื่อยมากทุกเช้า เมื่อตื่นขึ้นมาแต่เช้าวันนี้ข้ารู้สึกมีพลังมากกว่าเมื่อก่อนมาก คงเป็นเพราะเจ้ากลับมาทำให้ข้าอารมณ์ดีแน่ๆฮ่าฮ่าไม่ใช่หรอกขอรับพี่ใหญ่ที่ท่านเป็นแบบนี้เพราะถูกออร่าปีศาจเข้าสู่ร่างกาย ออร่าของปีศาจยังมีออร่าปีศาจอยู่ในตัวของท่าน ข้าจะชะล้างให้ท่านเองข้าชะล้างออร่าปีศาจส่วนใหญ่แล้ว ตอนนี้เหลืออยู่เล็กน้อยต้องใช้เวลามันค่อยๆสลายไปเอง น้องรองเจ้าพูดถูก ฮ่าฮ่า น้องรองของข้าเก่งมาก เจ้าได้เรียนรู้สิ่งต่างๆมากมายจากโลกภายนอก พี่ใหญ่หยุดเถิดขอรับ คุณชายรองมีคนมาหาขอรับ ใครกัน พี่ยุน พี่ยุน ท่านกลับมาแล้วหรือ ท่านเป็นใคร รู้หรือไม่ข้าคิดถึงท่านแค่ไหน อา สรุปว่าท่านคือใคร ข้าเทียนโบโบไงขอรับ เสี่ยวโบโบ เกิดอะไรขึ้นกับผมของเจ้า
อยู่ดีๆมันก็ร่วงลงมาเองนะพี่ยุน พี่ยุนจำภูเขากระบี่ที่อยู่ทิศตะวันตกได้หรือไม่
ภูเขากระบี่มันทำไมงั้นหรือ
เมื่อวานนี้ทุกคนได้ยินว่าท่านกลับมาจากการท่องยุทธจักร และพวกเขาอยากจัดงานต้อนรับท่านพี่ยุน คุณชายหวูเฟิงเป็นเจ้าภาพจัดงานนี้ขึ้นเลยอยากเชิญท่านพี่ไปที่ภูเขากระบี่วันนี้ขอรับ
น้องรองสหายของเจ้ารอคอยการกลับมาของเจ้า เจ้าควรไปร่วมงานนะ เข้าใจแล้วขอรับ หุบเขากระบี่ตะวันตกของเมืองกวางหลิง นานมากแล้วที่ข้าไม่ได้มาที่นี่ ที่นี่ยังคงงดงามเหมือนเดิม
นั่นไงตัวเอกของงานมาแล้ว
รีบมาเร็วชินยุน
พี่ยุนไปกันเถอะ ทุกคนกำลังรอท่านอยู่ มาเร็วท่านพี่ยุน วันนี้เรามาดื่มให้เต็มที่เลย พี่ชินข้าไม่ได้เจอท่านมาหลายปีแล้ว
มันช่างเป็นบรรยากาศที่น่าคิดถึง ว่าแต่เหตุใดข้าไม่เห็นเชียงเหลยเลย เขาหายไปไหนแล้วล่ะ
พี่ยุนเขาตายไปเกือบสามปีแล้วขอรับ
ตายไปเกือบสามปี มันเกิดอะไรขึ้น
เดิมทีข้าวางแผนที่จะคุยกับท่านเป็นการส่วนตัวหลังงานเลี้ยงจบ ครึ่งปีหลังจากที่ท่านจากไป บิดาของเชียงเหลยก็จากไปอย่างกระทันหัน ต่อมาตระกูลเชียงได้รับงานคุ้มกันที่หนักหนา เพราะพวกเขาต้องเผชิญหน้ากับปีศาจที่แข็งแกร่ง การต่อสู้เป็นเรื่องที่โหดร้ายมาก มีเพียงสามคนจากร้อยคน เชียงเหลยยอมสละชีวิตตนเองเพื่อสู้กับปีศาจ ตระกูลเชียงทำงานพลาดจึงโดนลงโทษทั้งเงินทองและอำนาจต่างสลายหายไปในชั่วพริบตา ตระกูลเชียงลำบากจนน้องสาวของเชียงเหลยยอมขายตัวเองให้กับหอนางโลม
นางยอมขายตัวเองให้กับหอนางโลมงั้นหรือ
พี่ยุนข้าพยายามห้ามนางแล้ว แต่ตอนนั้นนางต้องการเงินถึงสองหมื่นตำลึงอย่างเร่งด่วน ในเวลานั้นข้าไม่สามารถหาเงินได้มากขนาดนั้น หอนางโลมหยานเฟิงมีเบื้องหลังที่แข็งแกร่ง ดังนั้นข้าจึงไม่สามารถช่วยได้
เทียนโบ คืนนี้เราไปที่หอนางโลมหยานเฟิงกันเถอะ หอนางโลมหยานเฟิง นายท่านไม่แวะเข้ามาหน่อยหรือเจ้าคะ ลูกค้ามาแล้วออกมาต้อนรับหน่อยเร็ว
หอนางโลมหยานเฟิงดูมีชีวิตชีวามาก พี่ยุนดูตรงนั้นสิขอรับ นางคือเชียงชวง
ตอนที่ห้า หอนางโลม เซียวช่วงดูให้ดี ข้าจะทำให้เจ้าดู
พี่ยุนข้าทำได้แล้ว ดูข้าสิเจ้าค่ะ
เชียงชวนชอบเจ้ามากเลยนะ จินยุน ทุกอย่างเปลี่ยนไปแล้ว ระบำกระบี่ของแม่นางชวนดูกี่ครั้งก็งดงาม แถมนางยังงดงามเช่นนี้ชายใดก็ต้องฝันถึง
ข้าน้อยขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับข้าในวันนี้ เหอ ท่านพี่ยุน
เชียงช่วง
นายท่านนายหญิงอยากที่จะพบท่านเจ้าค่ะ นายหญิงข้าได้พาเขามาแล้วเจ้าค่ะ ท่านพี่ยุน ในที่สุดท่านก็กลับมา
เซียวช่วง ข้าขอโทษที่กลับมาช้า
แค่ท่านกลับมาอย่างปลอดภัยข้าก็พอใจมากแล้วข้าไม่อยากเสียท่านไปอีกคน
ข้าเพิ่งได้ยินเกี่ยวกับครอบครัวของเจ้าจากเทียนโบ แต่น่าเสียดายที่ข้าไม่สามารถพบกับพี่ชายของเจ้าได้อีก
ทุกอย่างจบลงแล้ว ถ้าพี่ชายของข้ายังอยู่ เขาจะดีใจมากที่เห็นท่านพี่กลับมา
ออกไป เสียงเอะอะอะไรกัน
คงเป็นลูกค้าที่มาที่นี่เจ้าค่ะ
เจ้าไม่รู้จักข้าหลิวชีผู้นี้งั้นหรือ ทั้งเมืองกวางหลินแห่งนี้ข้ายิ่งใหญ่เพียงใดเจ้ารู้หรือไม่ ข้าอุตส่าห์มาหาเจ้า ทำไมเจ้าไม่รีบมาต้อนรับข้า
นายท่านฉินเราไปกันเถอะ เจ้าค่ะ อย่ารบกวนนายท่านฉีเลย
เจ้ามัวเสียเวลากับชายผู้นี้ทำไม เจ้ากล้าท้าทายข้างั้นหรือ องครักษ์ เอาตัวชายผู้นี้ออกไป ขอรับ รีบออกไปจากที่นี่ซะ อวดดีกันเหลือเกิน อ้อ อะไรกัน ข้าไม่สามารถเอาชนะเขาได้ ต้องรีบหนี คิดจะหนีงั้นหรือ อา เจ้าเป็นใคร ไม่มีใครในเมืองกวางหลินกล้าทำเช่นนี้กับข้า บอกชื่อของเจ้ามา ถ้าเช่นนั้นเจ้าจงฟังให้ดี ข้ามาจากตำหนักฉิน มีนามว่าฉินยุน และแม่นางเชียงชวงเป็นน้องสาวของข้า ใครก็ตามที่ข้าทำให้นางขุ่นเคือง ในอนาคตข้าชินยุนไม่ปล่อยพวกเจ้าไว้แน่นอน เขาคือคุณชายรองของตระกูลฉิน เขาเป็นผู้ฝึกฝนตนพลังของเขาไม่ธรรมดาเลย น่าเกรงขามยิ่งนัก เซียวชวงไปกันเถอะ
พี่ยุนข้าขอบคุณท่านมาก แต่ท่านไม่ควรประมาทอำนาจของตระกูลหลิว เรื่องนี้มันจะไม่ทำให้ท่านเดือดร้อนใช่หรือไม่
โง่จะไม่ต้องเป็นกังวลพวกเขาทำอะไรข้าไม่ได้หรอก เชียงชวงทำไมเจ้าถึงยอมขายตัวเองให้กับหอนางลมหยานเฟิงแห่งนี้ล่ะ เจ้ามีอะไรลำบากตรงไหน บอกข้ามาสิ ข้าจะช่วยเจ้าเอง
ท่านพูดว่าข้าขายตัวหรือเจ้าคะ ท่านพี่ยุนท่านเข้าใจผิด จริงอยู่ที่ข้าติดต่อกับหอนางลมหยานเฟิง แต่ไม่ใช่อย่างที่ท่านพี่คิดเจ้าค่ะ ท่านพี่ยุนหลังจากที่พี่ชายของข้าจากไป ตระกูลเชียงของข้าก็จบสิ้น ข้าเหลือเพียงตัวคนเดียว ข้าทั้งกลัวและกังวล เพราะศัตรูเก่าของตระกูลเจียงต่างต้องการตัวข้าไปเพื่อแก้แค้น ข้าจึงต้องเข้ามาหลบซ่อนที่หยานเฟิงนี้
แบบนี้นี่เอง นี่เชียงชวง ทำไมเจ้าไม่กลับไปกับข้าล่ะ ข้าจะดูแลเจ้าแทนพี่ชายของเจ้าเอง
ท่านพี่ยุน ตั้งแต่ข้าเข้ามาในหอนางลมหยานเฟิงแห่งนี้ ข้าถูกกำหนดให้ไม่สามารถมีชีวิตเหมือนเด็กสาวธรรมดาทั่วไปแล้วเจ้าค่ะ ข้าอยู่ที่นี่อย่างสบายใจและชินกับชีวิตที่นี่ ขอขอบคุณในความเมตตาของท่านพี่ยุน ท่านพี่ลองคิดดูสิเจ้าค่ะ ชายใดที่อยากจะได้ข้าที่ทำงานในสถานที่เช่นนี้ ไปเป็นภรรยาจริงไหมเจ้าคะ หรือข้าถึงแม้ว่าข้าจะมีโอกาสแต่งงานกับตระกูลใหญ่ ข้าก็ต้องทนทุกข์เป็นแน่ สู้ข้ายอมอยู่แบบนี้และใช้ชีวิตอิสระยังดีกว่า
เซียวชวง
อย่างไรก็ตามตอนนี้ข้ามีชื่อเสียงเล็กน้อยและชีวิตของข้าก็สะดวกสบาย หรือพี่หยุนท่านคิดว่าเรามีสถานะที่แตกต่างกันเกินไป อย่าได้ดูถูกข้าเลยนะเจ้าค่ะ
ข้าจะดูถูกเจ้าได้อย่างไร สาวน้อยในตอนนั้นเติบโตถึงเพียงนี้แล้ว นี่มันก็ดึกมากแล้วข้าขอตัวกลับก่อน ดูแลตัวเองด้วยนะ ถ้าหากเจ้าเดือดร้อนอะไรมาบอกข้าได้เลย ข้าพร้อมช่วยเหลือเจ้าเสมอ
เจ้าค่ะ ท่านพี่ยุน
ข้ากลับก่อนไว้พบกันใหม่
ท่านพี่ ท่านพี่ยุนข้าขอโทษ ไม่อยากกลับไปใช้ชีวิตธรรมดาด้วยกันกับท่านพี่ เพราะว่าถ้าหากข้าไม่สามารถแก้แค้นให้ตระกูลเชียงของข้าได้ ข้าคงไม่สามารถกลับไปใช้ชีวิตอย่างสงบสุขได้